โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการอัปโหลดตัว MySQL Server ที่เราทำไว้ในตัวเขาเรียกว่า server จำลองในเครื่องนะครับ ขึ้นไปสู่บน server จริง วิธีการมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนะครับ ก็คืออันดับแรก <coughs> เราทำการเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ localhost ก็คือตัว server จำลองของเครื่องเรานั่นเองนะครับเข้ามาที่ php myadmin login ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้วิธีการ export ตัวฐานข้อมูลของเราออกมาเนี่ยครับทำได้ 2 อย่างก็คือ 1 ถ้าในกรณีที่เราจะ export ตัวฐานข้อมูลเลยเนี่ย ให้เราอยู่ในหน้า home ของตัว php myadmin ครับ แล้วก็ไปที่ export แต่ถ้าต้องการ export เฉพาะตัวที่เป็น table ที่อยู่ในฐานข้อมูล ก็ต้องเข้าไปที่ฐานข้อมูลของเราก่อนนะครับ แล้วก็ export ทีนี้ผมจะเอาทั้งลูกเลยแล้วกัน <coughs> ผมก็ไปที่ตัวหน้า home ของตัว php myadmin นะครับ ไปที่ export เขาก็จะถามเราว่าคุณต้องการที่จะตั้งค่าเองหรือจะให้มัน export ออกมาเลยนะครับ ผมจะให้มัน export ออกมาเลยแล้วกัน ผมก็กด go ครับระบบก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นผมเปิดให้ดูนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็นตัวนี้ครับ localhost.sql เนี่ยตอนนี้ผมมันมีแค่ไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลยนะครับ ก็อาจจะมีความจุนิดนึงนะน้อยนิดนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะเอาไฟล์ตัวนี้ครับไปimport ลงในตัว server จริงนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์เรียบร้อย เราก็ทำการเปิดตัว server จริงขึ้นมาครับ ก็คือจากคลิปที่ตัวอัปโหลดFTP เมื่อกี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ server ตัวนี้ผมก็แค่ตั้งเครื่องไว้อีกเครื่องหนึ่งของผมเป็น XAMPP นะครับ ผมก็ใช้เข้าไปที่ php myadmin ของเขาโอเคครับ เข้ามาหน้า php myadmin ปุ๊บ ผมก็ทำการimport ฐานข้อมูลของผมลงไปนะครับ ผมก็ไปเลือกที่ import ก็กดเลือกไฟล์ครับ แล้วก็เข้าไปหาฐานข้อมูลที่เป็น .sql ของผมเมื่อกี้กด open ครับ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีค่าอะไรให้ตั้งค่าแล้วนะครับ ก็กด go เลยครับ <coughs> เรียบร้อยครับ เขาก็บอกว่าทำการโอนถ่ายฐานข้อมูลของเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็สังเกตที่ Database ตอนนี้ก็จะมี Database ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า STUSys นะครับของผม ในนี้ก็จะมี table ของ student เรียบร้อยแล้วโอเคครับ เท่านี้เองแล้วที่เหลือรายละเอียดอื่นก็แค่อัปโหลดไปยัง FTP server เท่านั้นครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการถ่ายโอนเว็บที่เราสร้างมาจากตัวจำลองเครื่องนะครับ ขึ้นไปยัง server จริงแล้ว